สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ มาแล้วค่ะ ซิงเกิลใหม่จากสาวหมอลำซิ่งโคโยตี้ลำยองหนองหินห่าว ได้ข่าวว่าเอาใจคนโสดโดยเฉพาะจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
เพลงโสดโพดดอกยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เนื้อหาเพลงของเพลงนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับ ผู้หญิงที่โสดโสดอยากมีแฟนทำยังไงก็ไม่มีสักทีอ่อยแล้วก็แล้ว แต่ว่าก็ยังโสดโสดแล้วโสดอีกเขาเรียกว่าโสดแบบดักดานเลยนะคะประมาณนี้ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทำเอง ซึ่งเพลงนี้เราเคยซื้อไว้หลายปีแล้ว ว่าจะให้น้องๆในค่ายมออีสานร้อง แต่ว่าน้องๆยังไม่มีใคร ร้องแนวนี้เลย เราก็เลยได้เอาเพลงนี้มาหยิบมาร้องเองเมื่อ2 ปีที่แล้ว เพลงนี้ทำเสร็จตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ปล่อยเพราะว่า ช่วง สถานการณ์ประเทศเรายังไม่ค่อยดีเมื่อกี้เนาะก็ได้ถือโอกาสเนี้ยเปิดประเทศแล้ว ก็ได้ปล่อยเพลงสนุกสนุกลงสู่ให้แฟนเพลงได้ฟังกัน ก็ตอนนี้ก็ถ่าย MV เรียบร้อยแล้ว คนที่ถ่ายให้ก็คือบิ๊กไบค์สายลำแล้วก็คนที่ตัดต่อก็บิ๊กไบค์สายลำนะคะ ก็ได้นางเอก MV ก็คือน้องมิมี่ธนิฐาแล้วก็พระเอกหลายคนเลยนะคะสำหรับซิงเกิลทำจากแกรมมี่นะคะ ก็มีอีก2เพลงค่ะ แต่รับรองว่าปล่อยเพลงนี้ก่อน อีก2 เดือนก็จะมีเพลงของแกรมมี่ปล่อยอีก อีก2 เดือนก็จะมีเพลงของแกรมมี่ปล่อยอีก แกรมมี่ปีนี้ก็คือของลำยองมี2ซิงเกิลค่ะ
รอติดตามกันแบบรัวๆเลยนะคะ เรียกว่าโดนใจสายม่วนหน้าฮั่นแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย